วันนี้เป็นวันที่ดีที่เราได้ย้ายเข้าห้องใหม่ อ๋อไม่เหมือนอย่างที่ฝันเลย มันฝันร้ายชัดๆ ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่อะ อย่ากระโดดนะ ฉันไม่อยากลืมตาดูเลย เราต้องคิดอะไรสักอย่าง ก่อนที่จะมาที่นี่ฉันได้คิดดีไซน์ของห้องในฝันไว้แล้ว เราต้องลงมือทำด้วยกัน มันน่ารักมากเห็นไหมเธอคิดว่าไงเวนส์เดย์ มันสดใสเกินไป อย่างที่สองฉันมีภาพวาดของตัวเองแล้ว เพราะอย่างนั้นฉันไม่สร้างห้องของเธอแน่นอน เธอไม่ชอบเหรอ ฉันต้องการสีดำนะ และฝั่งที่เป็นสีดำจะเป็นฝั่งของฉันเอง เธอไม่ได้รับอนุญาตให้ก้าวเข้าเข้ามาแม้แต่ขาเดียว ตอนนี้เธอทำทุกอย่างให้หมด ตอนนี้มันดูดีขึ้นเยอะเลย
Oh.
โอ้โห อย่างนั้นก็ได้เหรอ ฉันทาสีครึ่งหนึ่งของห้องตัวเองเหมือนกัน แต่ก่อนอื่นต้องกำจัดใยแมงมุมที่น่าขนลุกออกไปให้หมด เอ้ยน่ากลัวชะมัด ตอนนี้ก็ทาสีได้แล้วเป็นสีรุ้งที่ฉันชอบ มันต้องมีสีสันหลากหลายมากมายแน่นอน ส่วนห้องของฉันจะออกมาไก๋ๆ ทาสีให้ทั่ว ตรงนี้ด้วย เรียบร้อย
What?
แล้วใครมากัน จะไปดูเดี๋ยวนี้เลย อ๋อ คนส่งเอาเฟอร์นิเจอร์ของฉันมาส่งแล้ว เจ๋ง สวัสดี สวัสดีค่ะ เวนส์เดย์เธอเห็นมะเฟอร์นิเจอร์ของฉันมาส่งแล้ว เจ๋งเลย ฉันมีเตียงสองชั้น และข้างใต้จะมีโลกสีรุ้งของตัวเองด้วย โอ้ ของเล่นของฉันระวังด้วยนะคะ ว้าว พวกเขาจัดใต้เตียงไว้ให้เราด้วย เจ๋งไปเลย
Nice.
และอย่าลืมไฟสวยๆด้วยนะ หมอนนุ่มๆของฉันที่แม่ให้มา และก็ pop it หลายๆอันเลย สวยงามทุกคนทำได้ดีมาก ห้องเก๋ไก๋สุดยอด ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้ฉันจะไปบ้านใต้เตียงของตัวเอง โลกของฉันสวยงามมาก เวนส์เดย์มาเที่ยวบ้านฉันได้นะ ไม่มีทางซะหรอก ติง ฉันต้องการความช่วยเหลือ แกต้องเอากล่องที่เป็นของฉันมาให้ ใช่แล้วกล่องสีดำนะ เยี่ยมมาก มาดูกันว่าในกล่องมีอะไรบ้าง
Hmm.
สุดยอด ฉันต้องการกระดานเพื่อทำเตียง และอย่าลืมสว่านด้วย มาเร็วฉันจะจับเอง ส่วนแกจับตะปู เยี่ยมมาก ตอนนี้ต้องติดตั้งเตียง ทำคนเดียวได้ไหม ตรงเป๊ะ กระเป๋าเดินทางของฉันเอง อะไรอยู่ข้างในนั้นเหรอ ก็อย่างเช่น มือหรือกระดูกของแซม และนี่ก็เพื่อนฉันเอง แมงมุมตัวโปรด ซึ่งมันอยู่ใต้หลังคาของคุณย่า เป็นของตกแต่งที่ยอดเยี่ยมมาก และของว่างมาเติมที่ชั้นนี้ด้วย เทียนสองสามเล่ม
Oh.
และฉันไม่สบายใจถ้าไม่มีแมงมุม เพราะอย่างนั้นต้องแขวนไว้ตรงนี้ สวยงามมาก และจากนั้นฉันต้องการม่าน ซ่อนจากอีนิดไง ตรงนี้มีมือของศัตรูของฉัน ตามที่พวกเธอเข้าใจเขาไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว ติงไปเอาเครื่องพิมพ์ดีดของฉันมา ในวันศุกร์ที่สิบสามฉันต้องส่งงานตอนใหม่แล้ว เพราะงั้นต้องรีบทำงาน ปราสาทสีดำในแผ่นดินสีดำและในโลงศพสีดำ ลาลาลาไงติง มาทำเล็บด้วยกันมะ เป็นสีฟ้านะ มันสวยมาก โอ้ใช่ เรายังไม่ได้ทำหน้าต่างเลยอะต้องทาเป็นด้วยสีเล็บ ฉันมีเยอะมาก มันต้องออกมาสดใส โอ้ ห้องนั้นน่ากลัวจังเลย ทำไมเธอถึงพ่องกลัวล่ะ ดูเหมือนจะสับสนนะ ส่วนห้องของเธอดูเหมือนยูนิคอร์นกำลังป่วย
Okay.
ฉันลืมสร้างที่อยู่แสนสบายให้กับสัตว์เลี้ยงของฉันไปเลยอะฉันต้องการเตียงนุ่มๆอย่างแน่นอน แล้วก็แครอทสดๆของโปรดด้วย
Mm.
และนี่คือกระต่ายของฉัน เดซี่ ดูสิ สวัสดี นี่คือบ้านใหม่ของแกนะ เจ้าขนปุยตัวน้อยของฉันมีหมวกด้วย น่ารักจังเลย
What?
อะไร กระต่ายงั้นเหรอ เธอมีสัตว์เลี้ยง แมงป่องสัตว์เลี้ยงของฉันเพิ่งตายอย่างอนาถฉันไม่อยากพูดถึงมันเด็ดขาด ติงอย่ารบกวนฉัน ฉันกำลังเศร้าอยู่ แกเอาน้ำตาของฉันไปทำไม จะไปทำเวทมนต์งั้นเหรอ ทำไมแกถึงเทที่หลุมศพของแมงป่องของฉัน แกชุบชีวิตให้มันจริงๆงั้นเหรอ แมงป่องของฉันมีชีวิตอีกครั้ง ตอนนี้มันกลายเป็นแมงป่องซอมบี้ ฉันดีใจจังเลย ฉันชอบเพลงนี้จังเลย มันเจ๋งสุดๆ ไม่มีอะไรดีไปกว่าดนตรีคลาสสิกแล้ว เวนส์เดย์เล่นเพลงโบราณได้ยังไงกันเนี่ย ทำลายอารมณ์ฉันชัดๆเลย เวนส์เดย์เธอต้องจำมาตรการสุดโต่งมาฟังเพลงเกี่ยวกับความรักกัน ฉันรู้สึกว่าหูของฉันกำลังจะแตกเพราะเพลงห่วยๆของอินนิด
Okay.
เดี๋ยวฉันต้องแสดงให้เธอดูว่าเพลงจริงๆเป็นยังไง ปิดไฟ ตอนนี้ไม่มีเสียงเพลงป๊อปมารบกวนฉันแล้ว มันจะมีอะไรที่น่าสนใจมากขึ้นมองมาที่ฉัน ไม่มีเพลงแต่ยังเต้น เวนส์เดย์เธอปิดไฟทำไม ฉันกลัวความมืดนะ เปิดไฟ โอ้เย่ติง แกไปปิดไฟเดี๋ยวนี้ แล้วอย่าให้อินิดเปิดไฟได้อีกนะ ติง อย่าแม้แต่จะแตะนะ ฉันทำเล็บให้เธอแล้วก็นวดมือให้แกด้วยนะ อย่าปิดไฟ เวนส์เดย์ฉันรับมือสองคนไม่ไหวอะติงฉันขอโทษ แต่ต้องกำจัดแก เอาไม่นะ ติงกระเด็นไปที่น้องกระต่ายของฉัน เล่นเบาๆแล้วกัน เกมนี้สนุกจังเลย โอ้ยท้องกำลังส่งเสียง แต่ว่าได้เวลากินแล้ว ต้องกินอะไรสักอย่าง แต่อะไรล่ะ ฉันจะสั่งตู้เย็นที่เต็มไปด้วยของอร่อยมา โอ้ คนส่งของมาส่งแล้ว ฉันกำลังไป สวัสดีค่ะ ตามฉันมาเลย วางตู้เย็นไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณ ลาก่อนคุณคนส่งของ ในที่สุดก็ได้กินแล้ว แล้วมีอะไรบ้าง โอ้ว้าวหมากฝรั่งสุดโปรดของฉัน เจ๋งมาก มาลองกัน อร่อย น้ำอัดลม นี่แหละที่ฉันต้องการ ฉันยุ่งมากจนลืมเรื่องอาหารไปเลย เราต้องหาอะไรกิน มีอะไรอยู่ในลังของฉันบ้างนะ แต่ว่ามีฝุ่นเยอะมาก โอ้ว้าว ในนี้มีเยลลี่ลูกตาสุดโปรดของฉันอยู่ วิเศษมาก ติง ไปเอาเครื่องดื่มมาให้ฉันหน่อย เยี่ยม หวังว่านี่จะเป็นเลือดนะ โอ้ ใช่จริงๆ อินเน็ตไม่ต้องกลัวมันแค่น้ำเชอรี่ ที่นี่ยังสดใสไม่พอ ฉันอยากจัดปาร์ตี้ ในกล่องมีทุกอย่างที่ฉันต้องการเลย ดิสโก้บอลสำหรับปาร์ตี้สุดเก๋ สวยงาม แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันกดปุ่ม โอ้ว้าวเจ๋งไปเลย ฉันต้องโทรหาเพื่อนสาว สาวๆมาหาฉันเร็ว ฉันกำลังจัดปาร์ตี้แบบจัดเต็ม รักนะรออยู่ โอ้เพื่อนๆมาแล้ว เร็วมาก สวัสดีโซฟีเรเชล ไปที่ห้องใหม่ของฉันกัน พวกเธอยังไม่เห็นเลย ฉันขอเปิดเพลงนะ เยี่ยม มาเต้นกัน งั้นถ่ายเซลฟี่ไปที่เรือกันเลย พวกเราสวยมาก อีนิดเธอมีห้องสุดยอดมากเลย ขอบคุณ เดี๋ยวฉันแต่งหน้าให้นะ อีนิดใครคือเพื่อนบ้านเธอ นั่นมันเวนส์เดย์ เกิดอะไรขึ้นนะ แอบไปดูกันดีกว่า ค่อยๆนะ เรเชลระวังด้วย ฉันไม่รู้ว่าเธอทำอะไรได้บ้าง สวัสดีทุกคน แม่จ๋า เคซี่เธอเป็นคนตลกนะ ทำให้คนอื่นกลัวแบบนั้นตลอดเลย บินไปแล้วแต่ช่างเถอะ ยังดีที่เจสสิก้ายังอยู่กับฉัน อย่ากินฉันเลยผีร้ายเธอบินไปหรือยัง แม่จ๋าเวนส์เดย์อย่านะ อีนิดนี่คือเพื่อนของฉันเจสสิก้าและแมงมุมด้วย แซมรู้จักกันไว้นะ ฉันเหรอ ไม่อยากจะเชื่อ มานั่งด้วยกันสิ มีที่ว่างด้วยนะ เอาแมงมุมของเธอมาให้ฉัน ฉันมีหมวกให้มันด้วย ตอนนี้น่ารักขึ้นเยอะ แล้วเจสสิก้าฉันมีเสื้อผ้าสวยๆให้ มันเข้าแน่นอนผมทรงนี้ ชุดสีชมพูด้วย เครื่องประดับเยอะๆ และก็ โอ้เธอสวยมาก คงดีที่เราได้ออกไปเที่ยวด้วยกัน แล้วเวนส์เดย์ฉันมีกิ๊บติดผมน่ารักน่ารักให้ เอานะ ก็ได้เอามาสิ อย่าทำตาแบบนั้นอีกนะ ไม่อย่างนั้นความน่ารักทำให้ฉันป่วยได้ อีนิดเธออุ่นจังเลย ฉันชอบมันนิดหน่อย โทรศัพท์เครื่องใหม่ใครว่าได้ดีกว่ารับไปเลยจับเวลา เฮ้แมรี่ มีอะไรบางอย่างใต้จมูกของเธอ โมไม่นะเบนตลกเลยนะ แต่สำหรับฉันมันตลกเป็นบ้าเลย เอาล่ะเรามาขูดโทรศัพท์เครื่องใหม่ด้วยขนกัน โอ๊ยขนนกหักอะ เราต้องหาอย่างอื่นแทนแล้ว อะไรไก่เหรอ ถุงเท้าเหม็นๆเออน่าขยะแขยง อะไรกันเนี่ย ฉันรู้สึกแย่ โอ้โทษทีเจนไม่ได้ตั้งใจนะมาหาต่อ มีทั้งขนมแล้วก็ขยะแล้วก็มีเหรียญ เอาใช่แล้ว โดยเหรียญนี้ฉันจะสามารถขูดโทรศัพท์เครื่องใหม่ของฉันต่อไปได้ เพิ่มตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วย เอาละ สมบูรณ์แบบ เหรียญช่วยได้เสมอ แมรี่เป็นไงบ้าง ฉันเหรอ ใช่จะเริ่มว่าเดี๋ยวนี้ เราต้องว่าอะไรนะใช่แล้วโทรศัพท์ไง อืมสิ่งที่สำคัญก็คือโลโก้แล้วก็เขียนชื่อด้วย คนจะได้เข้าใจมันคือโทรศัพท์ ฉันคิดว่าสุดยอดไปเลยใช่ไหมเบน เออนี่ภาพวาดเหรอเนี่ย ฉันอยู่นี่ยังมีชีวิตอยู่ลืมหรือยังอะไรกันเธอวาดเสร็จแล้วเหรอให้ตายไม่มีเวลาแล้วแต่เวลาทางไหน โอ้เมื่อวานวาดรูปทั้งคืนโอ้เวลาหมดแล้ว หนูไม่ได้วาดอะไรเลยอะไม่เป็นไรนะ อ๋อฉันมีไอเดียแล้วฉันจะเปลี่ยนภาพวาดกับเบน แมรี่แล้วงานของเธอล่ะ หนูมีภาพที่สวยมาก เจ๋งเลย เบนแล้วเธอดูงานของผมสิฮะ อะไรนั่นมันแย่มากถามจริง อ๋อแมรี่เธอขโมยงานของฉันไปงั้นเหรอ ขอโทษนะเบนฉันอยากเซลฟี่กับกล้องโทรศัพท์เครื่องใหม่นะเบ้ ต้องรีบถ่ายรูปแล้วล่ะ อะไรอะ นี่มันอะไรหลอกกันชัดๆกล้องหน้าก็ไม่มีอะ รางวัลใหม่ก็คือบาร์บี้เธอชอบมันไหมมันสวยมากเลย สาวๆก็ทำอะไรตื่น เดี๋ยวครูจะทำอะไรให้ดูนี่ไม่ใช่ตุ๊กตาธรรมดาดูนะมันคือเค้กบาร์บี้ ครูเห็นแล้วว่าเธอตื่นเต้นมาก เยี่ยมเลยอย่างนั้นคุณจับเวลาแล้วไปกันเลย ฉันจะวาดได้ความกดลูกกวาดได้ยังไงนะ บางทีต้องกินลูกกวาดก่อนถึงจะนึกออกอะ อืมมันคือหมากฝรั่ง ฉันสามารถใช้มันเหมือนดินน้ำมันได้ แบบนี้ เจ๋งไปเลย เบนเธอคิดว่าไงอะ ใช่แล้วมันสวยมากแต่ของฉันต้องดีกว่า นี่คือหัว ฉันต้องการหมากฝรั่งมากกว่านี้ สีแดงใช้ทำชุดสวยๆ เป็นไงล่ะ แมรี่เธอชอบไหมดูสิฉันตั้งใจมากเฮ้ยเบนเหมือนสัตว์ประหลาดมากกว่าไม่ใช่ตุ๊กตาบาร์บี้ โอ้เจ๋งฉันเปิดฝาเครื่องนี้ได้แล้วต้องเคี้ยวหมากฝรั่งให้มากที่สุดจะได้วาดตุ๊กตาบาร์บี้เร็วๆอ้ามเอาล่ะหมากฝรั่งแบบนี้น่าจะพอแล้วการวาดภาพทั้งหมดอะ เราต้องแบ่งออกมาแล้วก็ปั้น และอันต่อไป ตรงนี้ เอาล่ะ เยี่ยมมาก อ๋อแว่นตาของฉันหายไปไหนอะ เอออะไรกันเนี่ยน่าขยะแขยงจัง เบนนั่นเธอแว่นตาของฉันอยู่ไหน โอ้แว่นตาของฉันมีหมากฝรั่งเต็มไปหมดเลย เอ้ยน่าขยะแขยง เออ เจนเอาหมากฝรั่งออกจากหน้าก่อนไหม หมดเวลาแล้ว พวกเธอทำอะไรบ้าง เจนแสดงผลงานให้ฉันดู ใช่แล้วค่ะอย่างนี้เออเออใช่ทางนี้ งานลวกๆอีกแล้ว เอา dislike ไปเลย และอะไรต่อ ภาพสวยงามมาก และของเบนล่ะ เหมือนเบนไม่อยากกินเค้กเลย งั้นรางวัลตกเป็นของ คนนั้นก็คือ แมรี่ เธอคู่ควรกับมัน เย้ ฉันรักตุ๊กตาบาร์บี้ อืม งั้นมาลองกัน อืม อร่อยจังเลย และคำสุดท้าย พวกเธอนี่มันดีมากๆ มันดีจริงๆ อืม อยากกินทั้งสองมือเลย หยุดไม่ได้แล้ว
Could you please?
เราขอสักชิ้นได้ไหม มันก็ได้กินสิ แต่เหลือให้ฉันด้วยนะ ขอบคุณ เอาล่ะ รางวัลใหม่ก็คือชุดเครื่องสำอาง แล้วรางวัลของผมล่ะฮะ เออก็ได้ ลองวาดเล่นๆดู เวลาเริ่มแล้ว เอาเราต้องวาดด้วยสีเทียนใช่ไหม ใช่มันง่ายมาก เอาล่ะ เราวาดโครงร่าง จากนั้นก็รายละเอียดทุกอย่าง หัวใจตรงนี้ด้วย ทาสี มันออกมาดีมากเลย อืม ดูสิสาวๆ ให้คะแนนภาพของฉันหน่อย สวยใช่ไหมะ ไม่มีใครวาดได้ดีกว่าฉันแล้ว จะโชว์ skill ให้เธอดู อะไร ฉันเสียโชว์ให้เธอดู พูดสั้นๆนะ ฉันวาดได้ดีกว่า ฉันมีไอเดียเยี่ยมๆแล้วด้วย จะเสียเวลาระบายสีทำไมในเมื่อเธอสามารถขูดสีเทียนได้ในทีเดียว จากนั้นก็ใช้กระดาษอีกแผ่นปิดไว้ และใช้เตารีดรีดเพื่อให้ความร้อนละลายสีเทียน ดูสิ มันออกมาเจ๋งแน่ เห็นไหมล่ะ มันง่าย ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างแล้วอะจริงด้วย ฉันมีน้ำเดือด อ้ายร้อน และสีเทียน ฉันจะหักสีเทียน แล้วก็ใส่ลงในน้ำร้อน จากนั้นมันจะละลายและกลายเป็นสีน้ำ ดูสิ ฉันระบายสีได้เร็วกว่าแมรี่แน่นอน ใช่ ฉันชอบผลลัพธ์ของมันมาก ดูเซ่สวยงาม อ๋อ นั่นกลิ่นอะไรนะ แมรี่เธอโอเคไหม โอ้ไม่นะ ทุกอย่างไหม้หมดเลย ฉันมัวแต่ฝันถึงเครื่องสำอางจนลืมทุกอย่าง ทำยังไงดี ออกไป แมรี่ระวังด้วย โอ้ไม่นะ สีหกตำงานของฉันเลยพังหมดแล้วอะ ติ๊กต๊อกหมดเวลาแสดงผลงานได้ มาตรวจกันเลย แมรี่จะเป็นคนแรก โอ้นี่มันเหมือนงาน abstract เลย แต่มันใช้ไม่ได้ แล้วเจนล่ะ เอกแล้วมันดูตลกด้วยซ้ำ แล้วเบนนะ โอ้ใช่แล้วผลงานชิ้นเอกไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลย เซ็ตเครื่องสำอางเป็นของเธอสุดหล่อ แล้วฉันต้องทำยังไงกับมันนะ ไม่เข้าใจเลย แมรี่เธออยากแต่งหน้างั้นเหรอ เจนก็อยากแต่งหน้าเหมือนกันไหม สาวๆฉันปวดหัวแล้ว แต่ฉันมีไอเดีย งั้นมาแต่งหน้าให้พวกเธอพร้อมกันเลย เอาล่ะ ว่าตรงนี้ตาตาฮะสนุกจังเลย พร้อมแล้ว เธอชอบมันไหมฉันตั้งใจมากๆแบนเธอทำอะไรลงไปอะ เขาทำให้พวกเราเป็นปีศาจอะ โอ้โทษที มานี่มาลูกแมวของฉัน ครูเอาลูกแมวน่ารักมาให้พวกเธอเป็นรางวัล เห็นจากสีหน้าของพวกเธอแล้วเธอชอบรางวัลนี้มากๆใช่ไหมงั้นมาเริ่มวาดกันเลย
Oh my.
แมรี่วันนี้เธอสวยมากเลย โอ้ยใช่แล้วตั้งสติวาดลูกแมวด้วยน้ำหวานงั้นเหรอ มันง่ายมากก่อนอื่นวาดหน้าหู ตัว ตัวยาวๆเลยอย่าลืมอุ้งเท้าด้วยนะ เยี่ยมมาก ฉันทำเสร็จแล้ว พวกเธอหัวเราะอะไรกันเนี่ย ใช่เพราะดูเหมือนว่าเธอไม่มาเข้าคาบเรียนสอนวาดแมวนะสิ ตอนนี้ฉันแสดง masterclass ให้เธอดูเอง ขอลองก่อน อ๋อเดี๋ยวจัง อยากลองอีกครั้งนะ อืม อร่อยมาก ทำไมทุกคนไม่บอกว่าขนมนี้ไม่อร่อยมากๆเลยอ่ะ ใช่แล้วเพราะเธอต้องวาดรูปไม่ใช่กินนะ ตอนนี้ฉันแสดง masterclass ให้เธอดูเอง เพราะตอนนี้แมรี่ไม่น่าจะมีอะไรให้วาดรูปแล้ว ฮะ นี่คือแมวของฉันเองพร้อมแล้ว เอาล่ะนักเรียนเวลาหมดแล้วครูรองานอยู่นะ แมรี่เธอกินหมดแล้วงั้นเหรอยังไม่ได้วาดด้วยซ้ำ เอาล่ะนักเรียนผลงาน เบนวาดอะไรนะ โอ้ใช้ไม่ได้เลย ครูเห็นแล้วว่าแมรี่ไม่ได้วาดอะไรเลย แล้วเจนล่ะทำอะไรมาบ้าง โอ้ว้าว เหมือนต้นฉบับเลยเป็นแมวที่สวยมาก เย้ฉันชนะแล้วลูกแมวเป็นของฉัน ฉันจะเรียกเธอว่าฟลัฟฟี่เพราะมันทั้งนุ่มและน่ารักมากๆน่ารักจังเลย เจนฉันคิดว่าลูกแมวอยากเป็นของฉันล่ะ น่ารักจังเลย